สวัสดีครับแฟนลูกหนังทุกท่านวันนี้เราจะมาพรีวิวและวิเคราะห์เกมลอนดอนดาร์บี้ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด ณ เวลานี้อาร์เซนอลกำลังรั้งอันดับ สอง ของตารางพรีเมียร์ลีก และพวกเขามีโอกาสสูงที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว หากเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้ ฟอร์มของทัพปืนใหญ่ถือว่ากำลังร้อนแรง พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยในการแข่งขัน สี่ นัดหลังสุดในทุกรายการ นอกจากเกมรุกที่น่ากลัวแล้ว ทีมของมิเกลอาร์เตต้ายังมีเกมรับที่เหนียวแน่นมาก เพราะพวกเขาเพิ่งเสียไปเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้นจาก หก นัดเปิดฤดูกาล ตัดมาที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮม พวกเขามีปัญหาอย่างหนักในช่วงต้นฤดูกาล โดยตอนนี้รั้งอันดับ สิบเก้า ของตาราง และเพิ่งเก็บได้เพียง สี่ แต้มจาก หก เกม พวกเขามีสถิติที่น่ากังวลคือเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในลีก โดยจำนวน สิบสี่ ประตู สถานการณ์ล่าสุดทำให้เวสต์แฮมต้องเปลี่ยนตัวกุนซือจากแกรแฮมพอตเตอร์มาเป็นนูโน่ เอสปิริโต ซานโต ซึ่งนูโน่ก็สามารถเก็บแต้มแรกของตัวเองได้ในการประเดิมคุมทีม โดยการบุกไปเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อมองดูสถิติการพบกันที่เอมิเรตส์สเตเดียมมีเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เวสต์แฮมเคยสร้างความตกตะลึงให้กับอาร์เซนอลโดยการบุกมาชนะได้ถึง สอง ครั้งหลังสุด แต่ถึงแม้สถิติในบ้านจะดูไม่ดี แต่ในภาพรวมอาร์เซนอลยังคงครองสถิติ head to head เหนือกว่าอย่างชัดเจน ปัจจัยสำคัญอีกอย่างคือลูกตั้งเตะครับ อาร์เซนอลได้กลายเป็นเจ้าแห่งลูกตั้งเตะทำให้คาดการณ์ว่าอาร์เซนอลน่าจะทำประตูจากลูกตั้งเตะได้ในเกมนี้ ส่วนเรื่องข่าวผู้เล่น อาร์เซนอลอาจมีปัญหาเรื่องความล้าจากการลงเล่นกลางสัปดาห์ และต้องรอเช็คความฟิตของกาบริเอล มากันเยส ส่วนผู้เล่นอย่างกาบริเอล เคซุส คาย ฮาเวส และโนนี่ มาดูเอเก้ยังคงต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บต่อไป ด้านเวสต์แฮมจะขาดโทมัส ซูเจกที่ติดโทษแบน มาสู่บทสรุปและการทำนายผลครับ แม้ว่านูโน่จะพยายามทำให้เกมรับของเวสต์แฮมแน่นหนาขึ้น แต่ด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งและพลังเกมรุกที่จัดจ้านของอาร์เซนอลทำให้ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่มองข้ามโอกาสที่เวสต์แฮมจะบุกมาเก็บแต้มได้ และอาร์เซนอลน่าจะเก็บ สาม แต้มในบ้านได้อย่างสบาย โดยคาดการสกอร์ที่ สองศูนย์ หรือ สามศูนย์ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าเกมลอนดอนดาร์บี้นัดนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ